ใช้ ไอโฟน ครั้งแรกในชีวิตจะได้ทำยังไงไปชมคลิปกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว ผมแอดมินต้นกล้าครับ
สวัสดีครับผมแอดมินบ้ามนะครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีให้คุณทางบ้านได้ติดตามชมกันครับ
ครับผมวันนี้ขอสาระนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับผมหลังจากที่ได้สาระมานานแล้วนะครับ
ถาม ใช่ <laughs> ปกติก็ไม่มีสาระอยู่แล้วนะครับ
หลังจากที่ชมคลิปเสียงกันมาสักระยะหนึ่งนะครับผม
ครับน่าจะเบื่อกันแล้วแหละ
อืม น่าจะเบื่อแล้ว ครับกับโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน วันนี้ใครที่ไม่เคยใช้เลยในชีวิตนี้เกิดมาเคยจับแต่ Android นะครับโทรศัพท์เอ่อโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์มือถือ Android นะครับผม อย่างเช่นมีอะไรกันบ้าง อาจจะไม่ขอเอ่ยยี่ห้อกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
โทรศัพท์ Android ก็จะเป็นดูหนังฟังเพลงทั่วไปก็จะไม่เหมือนกับ
ครับ
iOS ที่จะมา นำเสนอวันนี้นะครับ
มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
อ่าครับผม
เครื่องนี้ขออนุญาตเป็น ไอโฟน เจ็ดแล้วกันนี่เป็นเครื่องมือหนึ่งเลยทีเดียว
ไม่ขออนุญาตครับจัดเลยครับผม
ครับผม
รีวิวเลยครับ
<laughs> ตัวกล่องครับสังเกตนะครับว่าตัวหนังสือผิวมัน
ครับผมเป็นไงครับ ผิวเนียนครับใช้ครีมอะไรฮะ
ครีมไม่ใช่นะครับ
ผิวเนี่ยเรียบเนียนเลยนะฮะ
<laughs> ครับผมคืออันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งจากศูนย์ไทยเลยทีเดียวนะครับ
อ๋อ ครับผม
ตัวหนังสือหรือวัสดุเนี่ยนะครับผม
ครับผม
บอกเลยว่ามันดูดีมันดูแพงอะนะครับ
อ่าดูดีดูแพงแล้วยังไงฮะ
จะมีสติกเกอร์กสทช.ที่เป็นรูปคน
อืม ครับผม
อันนี้คือวิธีเช็คเครื่องครั้งวิธีเช็คเครื่องนะครับวิธี
ครับผม
อันดับแรกเลยต้องเช็คกล่องก่อนนะครับผมก็จะเขียนเลขโมเดลต่างๆว่าเป็นรุ่นอะไรสีอะไรความจุเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม
นะครับ ครับ อืม อืม
อ่าคือตัวหนังสือมันพิมพ์ดีมากนะครับ
ครับผม เป็นใช้อักษรอะไรครับ
ไม่แน่ใจ <laughs> ฟอนต์อะไรก็ไม่รู้นะครับผม
เป็นฟอนต์อะไรไม่แน่ใจแต่ดีมาก
ครับผม อ่าดีมาก
ดูดีมาก
เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน
อืมดมกลิ่นเป็นไงครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับเปิดมาครับสีขาวไม่ต้องตกใจ Design by Apple in
เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้หรือว่ากดติดตาม เอ็มซ่า Channel Review เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม อ่ะต่อ
อ่ะต่อเลยแล้วกันฮะ
Design by Apple in California นะครับผมการออกเสียงชัดเจนนะครับ
เอเซนออกเอเซนได้เลย
อันนี้ก็เป็นคู่มือครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นคู่มือนะครับ
พวกมึงเงินเทียบมาใส่ตรงนี้เป็นคู่แขนนะฮะ
วัสดุโอ้กระดาษดีมากนะครับ
ดูดีตั้งแต่กระดาษแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ดูดีดูแพงอันนี้เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับผมใครอยากเอาซิมเข้าซิมออกนะครับอันนี้แถมมาให้กันเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็เป็นเอกสารต่างๆนะครับ
ครับผม อื
แล้วก็เป็นนี่เลยขายไม่ได้
หาไม่ได้เลยนะครับ
สติกเกอร์ Apple นะครับผมมาตั้งแต่ ไอโฟน รุ่นแรกๆ สาม จี เอส เลยทีเดียวสำหรับสติกเกอร์อันนี้ไม่เคย
ครับเอาไปติดอะไรบ้างครับเนี่ย
ติด หลังรถก็ได้ ติดตู้เย็นก็ได้นะครับ หรือว่าติดทีวีอย่างนี้นะครับผม
คิดอยู่เหมือนกันติดแล้วกลัวแกะไม่ได้เสียดาย
แกะได้ครับแกะได้
ต้องต้องซื้อเครื่องใหม่เลยนะฮะค่อยจะได้สติกเกอร์ตัวนี้ใช่ไหมฮะมีมีขายทั่วไปไหมครับ
ไม่มีขายนะครับ
อันนี้เป็นสติกเกอร์แท้ที่มากับเครื่องของโทรศัพท์มาพร้อมกับกล่องเลยนะฮะครับต่อเลยครับ
ครับ อ๋อ
อ่าอย่าไปทำลายนะครับ
ขออนุญาตวางไว้ไกลๆแล้วกันไกลๆตัวเครื่องครับ
อย่าไปทำลาย
ขอวางไว้ก่อน ปกติตัวเครื่องนะครับจะได้มาเนี่ยจะต้องติดซีลไว้นะครับผมอันนี้คือเราแกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ฮะก็เลยไม่มี
ปกติถ้าไปซื้ออยู่ช็อปเนี่ยพนักงานเขาก็จะแกะออกให้เลยทีเดียวนะครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องไปบอกเขาแก่นะครับเสียดาย
เขาแกะไปแล้ว
อ้าวนะครับ
<laughs> กระดาษกระดาษครับผมกระดาษ
อันนี้คืออะไรครับอันนี้ใส่ อ๋อ ห่อหุ้มเพื่ออะไรครับ
กันรอยครับผม
อ๋อ
วัสดุพวกนี้มันเป็นรอยง่าย
โหต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับชิ้นส่วนที่มากับกล่องเนี่ยเขามีการห่ออะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับ
วัสดุดู
จริงจริงๆเราต้อง ไม่ใส่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับผมเราแกะออก
ไม่ไม่ใช่ที่ห่อหุ้มนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมันไม่จะไม่เหมือนของใหม่นะฮะ
ครับผม
ต่อไปครับ เป็นหูฟัง
หูฟังครับผมมาในกล่องแบบเรียบร้อย อันนี้เป็นแบบ Lightning นะครับผมเป็นพอร์ตแบบ
ครับ
Lightning นะครับ
เดี๋ยวนี้หูฟังก็จะเป็นพวกพอร์ต Lightning หมดแล้วนะครับถ้าเป็น
อ่า
อ่าเนี่ยฮะ
ไอโฟน เจ็ด ขึ้นไปจะเป็นแบบ Lightning กันหมดแล้วนะครับ
ครับผม ครับผมไอโฟนรุ่นใหม่ๆจะเป็นพอร์ต Lightning เนี่ยฮะ
นี่ต้องตรวจเช็คให้ดีว่าอุปกรณ์ครบไหมนะครับ เนี่ยนะครับ
ครับผม
ถ้าครบแล้วก็ต้องอย่าเลิกนะครับ
<laughs> พอร์ต Lightning เนี่ยคือจะไม่ใช่รูเสียบ สามจุดห้า
อ่า จะมีแค่นี้
ตั้งแต่ ไอโฟน เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพอร์ต Lightning แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้นะครับ ถามคนเข้ามาเยอะนะครับผม Apple เลิกแถมหางหนูมาแล้วนะครับ
หางหนูเป็นถามแหเป็นแถม
Dongle นะ
เป็นถามแถมแหงแมว
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เลิกแถมไปแล้วสำหรับหางหนูไม่ต้องแปลกใจถ้าใครไม่ได้นะครับผม ไป <laughs> บอกเขาว่าพี่ทำไมไม่ได้อย่างนี้ มันก็เขาเลิกแถมไปนานแล้วครับผม
ครับ
ปกติจะแถมมานะ
ครับ
อันนี้ต้องไปซื้อเอง สามร้อยกว่าบาทนะครับผม
ครับผม
อันเล็กนิดเดียว
จำเป็นไหมฮะ
ถามว่าจำเป็นไหมใครที่มีหูฟังที่เป็นพอร์ต
ครับ
สามจุดห้า
อ๋อ
นี่นะครับที่เราต่อ
ก็ก็ต้องซื้อหางแมว
หางหนู
หางหนูนะครับ
ถูกต้อง
หางหนูมาเชื่อมต่ออ่ารู สามจุดห้า แจ็ครูสามจุดห้า
ครับ ต่อไปครับผมตัวเครื่องครับ
ตัวเครื่องครับ
เช็ครอยให้ดีครับผม
โอ้รอยเต็มเลยนะฮะ
ใช่ครับ รอยนิ้วมือผมเองเมื่อกี้
<laughs> เช็คดูให้ดีคือของใหม่จะไม่เป็นแบบนี้อันนี้คืออาจจะมีรอยนิ้วมือของเราบ้าง
อ่า
เช็ดเช็ดก่อนไหมฮะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผม
ครับครับ
อันนี้คือแกะซีลออกแล้ว ถ้ายังไม่มีซีล ที่ห่อหุ้มซีลอยู่
ครับ
มันก็จะไม่มีรอยเลยนะครับต้องเช็คให้ดีตามขอบตามมุม
ครับผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยเป็นมีอาจจะมีรอยนิ้วมือของเราหน่อยเพราะว่าอันนี้ได้แกะแล้ว
ครับ นี่นะครับผม ตรงกล้องนะครับสำคัญนะครับผม ไอโฟน รุ่นใหม่ๆ สังเกตในกลุ่มใน Facebook ได้เลยครับว่าจะมีฝุ่นในกล้องนะครับ
ครับผม
จะมีฝุ่นเล็กๆ แนะนำให้เอาไฟฉายส่องนะครับผม
อ่าเช็คดูให้ดีนะครับ ต้องเอาไฟฉายส่องไหมฮะ
ไม่มีไฟฉายนะครับ อันนี้รบกวนเช็คให้ดีๆนะครับ
อ๋อ
เช็คให้ละเอียดเพราะว่าเครื่องหนึ่งก็หลายบาทนะครับผม
อืม ไม่ใช่ถูก
ครับ ตามตามขอบอย่างนี้มีรอยไหมนะครับผม
ๆต้อง ครับต้องดูให้ดีนะฮะ
นี่นะครับ มีลงมีรอยไหมนะครับ
อืม ก็ต้องบอกว่า
ถ้ามีรอยก็คือเปลี่ยนเครื่องในศูนย์เลยนะครับผม
ครับ ครับ
แต่ว่าใครซื้อมือสองมา <laughs> ยังไงก็ต้องมีรอยอยู่แล้วนะครับ
ถ้าไปดูมือสองก็พูดไม่ได้นะครับ <laughs> อาจจะมีรอยบ้างอะไรบ้าง
อ่า ตามปุ่มโฮมปุ่มโฮมอย่างนี้ ไอโฟน รุ่นใหม่จะไม่มีปุ่มโฮมแล้วนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ เปิดเครื่องครับผม วิธีเปิดเครื่องเราก็กดตรงนี้นะครับ ปุ่ม power อ่า
ด้านข้าง
ปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับ
อยู่ด้านขวามือ
ขวามือนะครับผมทางนี้
อ่าขวามือ ขวา ขวามือ
ไม่ใช่
ทางนี้ครับ
อ๋อ เปิดมาครับ ให้โหล
ฮัลโหล
ปุ๊บ ผมก็เปลี่ยนภาษาไปเรื่อย ถ้าใครเปิดมาแล้วเป็นภาษาอินเดียอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ
อ่า
ยังไงก็ ยังไงก็ต้อง เป็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับครับ จะมีเป็นการสุ่มไปเรื่อย
มันบอกให้กดปุ่มโฮมครับ เราก็กดไป ปุ๊บ
ๆ กดปุ่มโฮม
มีเสียงด้วยนะครับ <laughs> เลือกภาษาครับ อ่า ใครอยากเอาภาษาตุรกี ภาษาอินเดีย ภาษาจีน
ครับ แนะนำให้เลือกเป็นภาษาไทยกันแล้วกัน
ภาษาไทยนะครับ ภูมิภาคครับผม คุณอยู่ประเทศอะไร อย่าง
แน่นอนครับไทย
อย่างผมนี่ลูกครึ่งนอร์เวย์นะครับ
อ๋อ นึกว่า แม่เป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> นึกว่าแม่เป็นเด็กเสิร์ฟพ่อเป็นแขก นึกว่าพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เริ่มต้นอย่างรวดเร็วครับผม นี่ เขาจะเขียนว่าเริ่มต้นอย่างรวดเร็วนำ ไอโฟน หรือ iPad เครื่องปัจจุบันของคุณ กรณีที่ท่านมี ไอโฟน อยู่แล้ว
ครับ
มี ไอโฟน เครื่องเก่าอยู่แล้ว แต่ว่าซื้อเครื่องใหม่มา
ครับ
ครับ เอามาใกล้ๆ
ฮะ
เปิดเครื่องไว้ มันก็จะตั้งค่าให้เองอัตโนมัติ
อืม อืม
ในกรณีนี้เราจะข้ามไปเพราะว่า เราจะสอนเฉพาะคนที่
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ เราจะมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะครับ
อ่า
กดตั้งค่าด้วยตนเอง
ครับ
กดไปปุ๊บ เลือก Wi-Fi ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับผม
มันจะมีเครือข่าย Wi-Fi ให้เลือก
อ่า ใส่รหัสขอขออนุญาตใส่รหัสแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คุณอาจใช้เวลาไม่กี่วัน ไม่ใช่ <laughs> ข้อมูลความเป็นส่วนตัว กด ถ้าใครอยากอ่านก็อ่านได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอไปอย่างรวดเร็ว กดดำเนินการต่อเลย นี้กรณีนี้ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ แสดงว่า เป็นรุ่นที่มี Touch ไอ ดี ก็คือมีปุ่มโฮมอยู่
ครับ
ไอโฟน แปด Plus อย่างนี้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อครับวิธีครับผม
ครับ
ขึ้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้คุณนะครับ ทิกเลยคือเช็ดนิ้วก่อน
ครับ
เช็ดนิ้วก่อนแล้วแตะไปครับ วางนะครับ ไม่ต้องกดลงนะครับ ผมวางไปเฉยนี่ครับ ตัวเครื่องมันจะสั่นครับผม กดวางไป
วางไปเรื่อยๆนะครับ
วางไปเรื่อยครับ มาขยับนิดหน่อยนะครับ อย่าขยับมากนะครับผม ค่อยๆไปครับ อ่า ช้าๆนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว
บางคนไม่เข้าใจทำไมต้องวางแล้วทำไมไม่เสร็จทีวางไปเรื่อยๆจนแผ่นอ่าขีด
อ่าใช่ครับผม ตัวมันจะเต็ม
อ่าตรงรอยสีแดงเต็มอะครับ
ปรับการถือของคุณนะครับ ทำไปเรื่อยเพื่อจับภาพลายนิ้วมือด้านข้างของคุณนะครับ อ่า เราก็นี่นะครับ เอียงนิ้ว เอียงซ้าย
อ่า
เอียงขวา
จนสีแดงเต็มอะครับ
ขึ้นลงไปเรื่อยๆครับผม
สังเกตเห็นสีแดงไหมฮะให้สีแดงเต็มฮะ
อ่าให้มันเต็มอย่ากดนะครับ วางเบาๆ
อ่าแค่วางเฉย
มันก็ขึ้นสำเร็จนะครับผม ทัช ไอ ดี พร้อมให้ใช้ลายนิ้วมือของคุณ สามารถใช้ปลดล็อก ไอโฟน ได้นะครับ กดดำเนินการต่อรหัสครับผม ตั้งรหัสที่ เราจำได้ง่าย
คนอื่นจำยาก
ครับผม
คนอื่นคาดเดายากเราจำง่าย
ไม่ก็เขียน เขียนแล้วจดไว้เลยเขียนใส่กระดาษแล้ว
ครับผมแล้วก็ติดไว้กล่องเลยนะฮะ
ใช่ครับผมวาง
มา
วางไว้ในกล่อง อันนี้นะครับ ใครอยากเอาไปใช้อะไรก็ <laughs> ถ้าตั้งรหัสง่ายเกินไปมันก็จะเด้ง มันก็จะเตือนขึ้นมาอย่างนี้
เราจะถาม
ว่า โอ้ ตั้งรหัสง่ายไป
ยืนยันการใช้ได้ว่า
ระวังนะ ยืนยันไปนะครับผม ใส่รหัสยืนยันอีกครั้ง จำ จำช่วยผมนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเด้งขึ้นมาหน้านี้หลายคนไม่ต้องแปลกใจครับ แอปและข้อมูลนะครับผม ข้อแรกนะครับ กู้คืนจากข้อมูลสำรอง iCloud นะครับ คือถ้าท่านมี iCloud อยู่แล้วเคยใช้ iCloud มา
iPhone
อ่า เคยใช้ iPhone มา
แต่มีเครื่อง iPhone เก่า
ครับผม อันที่สองก็คือกู้คืนจากเครื่อง Mac หรือ พี ซีก็คือกู้คืนจากข้อมูลจากคอมพิวเตอร์นะครับผม
ครับ ครับจะเป็น Mac หรือ พี ซี นะฮะ
จะเป็น Mac หรือว่า Windows ก็ได้นะครับผม
ครับ
ข้อต่อไปครับ ถ่ายโอนโดยตรงจาก iPhone เลย
ครับ
ก็คือมี iPhone เครื่องเก่าอย่างนี้
ถ่ายโอนจากเครื่องเก่าข้อมูลเดิม
อ่าข้อมูลมันจะมาทั้งหมดเลย แอปอะไรรูปภาพมาหมด แต่ว่าไลน์ข้อมูลไลน์แชทไลน์จะไม่มานะครับ
ก็มาแต่ประวัติแชทไม่มา
ใช่ครับผม ย้ายข้อมูลจาก Android ก็จะมีแอปนะครับ Move to iOS นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้
อ่านี่เลยครับตามภาพเลยนะฮะ
ก็คือจะย้ายมาจาก Android กรณีที่เราใช้มาจาก
ครับ
Android นะครับ ในวันนี้เราจะเลือกหัวข้อสุดท้ายครับ ไม่ถ่ายโอนข้อมูลและแอปข้อมูล เราจะเริ่มกันใหม่เลยทีเดียวนะครับผม
ครับ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ เด้งขึ้นมาครับ Apple ไอ ดี
Apple ไอ ดี มีเพื่อ
มีเพื่อในการที่เราจะโหลดแอป
เวลาโหลดแอปพลิเคชันต่าง
โหลดแอป ซื้อแอปนะครับผม ไม่มีไม่ได้
ๆครับ
นะครับ ยังไงก็ต้องมีนะครับ ไม่งั้นโหลดแอปไม่ได้
แล้ว แล้วไอ้ตัว iCloud เหรอครับ
iCloud ก็คือพื้นที่เก็บข้อมูลของเราครับเป็นคลาวด์ส่วนตัวนะครับผม
อ๋อ ครับผม
ในกรณีนี้นะครับ เราจะ สมัคร Apple ไอ ดี เลยแล้วกันนะครับ
ครับผมหรือใครที่มีอีเมลอยู่แล้ว
อ่าไป
ลงใช้เลยไหมฮะ
ไม่ได้ครับผมต้องสมัคร Apple ไอ ดี ก่อนนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือสร้าง Apple ไอ ดี ฟรีครับ กดไปครับผม
อ๋อ
อันดับแรกครับ วันจะก็จะถามชื่อและวันเกิดนะครับผมก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงไปพอเรากรอกชื่อและวันเกิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผมก็ใส่ที่อยู่อีเมลในกรณีที่ท่านมี Gmail อยู่แล้วจะเป็น Hotmail นะครับ
ครับ
อะไรต่างๆอ่าที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับผม
Gmail Yahoo
ถ้าท่านไม่มี หรือว่าอยากได้ แอด iCloud นะครับ กดไม่มีที่อยู่อีเมลใช่ไหม ใช่เลยนะครับ กดไปนะครับผม รับที่อยู่อีเมล iCloud นะครับผมนี่กดไปครับผม ก็ใส่ชื่อท่านไปครับ ที่ท่านต้องการนะครับผม เอ็มซ่า รีวิวนะครับผม นี่ครับ นี่มันก็จะขึ้นนะครับผม สร้างที่อยู่อีเมลปุ๊บมันก็ให้ใส่รหัสผ่านนะนี่นะครับ ก็คือจะต้องใส่รหัสที่มีตัวอักษรด้วยตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ตัวเลขอักขระปะปนกันไปนะครับ
ครับ
ให้ท่านจำได้ง่ายด้วยนะครับผม
ครับจดไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ
อ่า ท่านที่มีท่านที่สูงอายุนะครับ
ก็อาจจะจดไว้
จดไว้นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ครับ
นี่นะครับมันก็จะถามรหัสยืนยันนะครับผม นี่รหัสมาแล้วนะครับ เก้าสี่ห้าเจ็ดเก้าเก้า มันมาแค่แป๊บเดียวนะครับผม มันก็จะไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า พอเราใส่ โอ ที พี เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมาหน้านี้ข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ ใครอยากอ่านก็อ่าน ใครไม่อยากอ่านก็ข้ามไปนะครับ
ยอมยอมรับเลยครับ
กดยอมรับครับผม ปุ๊บ อ่า ให้เขาคิดแป๊บนึง อาจใช้เวลาไม่กี่ปีเพื่อสร้างกับ ไอ ดี ใหม่
<laughs> นานไปครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่กี่นาที แป๊บเดียว แป๊บเดียว อ่ะ พอมันโหลดเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ก็คือการตั้งค่าแบบด่วนนะครับ คุณอยากตั้งค่าเองก็ได้นะครับ แนะนำนะครับ ให้กดดำเนินการต่อไปเลย ขี้เกียจรอนะครับ มันก็จะบอกอัปเดต ไอโฟน ของคุณอยู่เสมอนะครับ ก็คืออัปเดต iOS อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้แก้บั๊กต่างๆ แก้อะไรต่างๆนะครับ
ครับ เป็นการอัปอัปเดต
อ่ะ กดดำเนินการต่อไปครับ พวงกุญแจคลาวก็คือมันก็จะเซฟรหัสไว้นะครับ ก็คือแบบถ้าเรามีรหัส Facebook อย่างนี้นะครับ มันก็จะจัดเก็บไว้ให้เราเรียบร้อยในบนคลาวด์อย่างปลอดภัยนะครับผม ถ้าเราใช้เราแค่ มันก็จะถามนะครับ เวลาที่เราล็อกอินอย่างนี้ มันจะขึ้นมาให้เรา อันนี้เลยนะครับ กดดำเนินการต่อไปครับผม ก็รอนิดนึง Siri ครับผม ใครอยากตั้ง Siri นะครับ ก็ทำตามได้เลย แต่ผมขอไม่ตั้งนะครับ เพราะว่ารำคาญ Siri เหลือเกิน
จริงๆ พอตั้งไปแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับ
อ่า นะครับ ตั้งค่าภายหลังในการตั้งค่าก็ได้นะครับผม เวลาหน้าจอครับ อันนี้ฟีเจอร์นี้ดีมากครับผม มันจะบอกนะครับว่าแต่ละวันเราใช้งาน ไอโฟน ของเรากี่ชั่วโมง กี่นาที กี่วินาทีนะครับ ใช้แอปไหนบ้าง
อืม
เราสามารถจำกัดได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ท่านซื้อให้ลูกเล่นอย่างนี้นะครับผม
ครับ
ซื้อให้ลูกๆหลานๆเล่นนะครับเราอยากไม่อยากให้เขาติดมือถือจนเกินไปอย่างนี้
ครับ
เราสามารถตั้งเวลา ไว้ได้นะครับ ว่าให้เล่นกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงต่อวันให้เข้าแอปไหนได้บ้างประมาณนี้นะครับผม อันนี้กดดำเนินการต่อไปครับ การวิเคราะห์แอปนะครับ ก็แชร์กับนักพัฒนาไปเลยครับผม รูปแบบครับ iOS สิบสาม รุ่นใหม่นะครับผม จะมีโหมดนะครับ ก็คือธีมนะครับผม ก็จะก็จะมีโหมดสว่างแล้วก็โหมดมืด
ครับ
โหมดมืดก็หน้าจอจะเป็นดำๆอย่างนี้นะครับ ทำให้เราสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับผม ถ้าเป็นสว่างนะครับ อ่าสำหรับท่านที่สูงอายุนะครับ สายตาไม่ค่อยดีแนะนำให้
เป็นสว่าง
เปิดสว่างไว้นะครับผม
ด้วย
ถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับ โหมดมืดไปเลยนะครับผม จะประหยัดแบตมากแล้วก็จะไม่แสบตานะครับผม นี้ผมขอสว่างแล้วกัน มารู้จักกับปุ่มโฮมใหม่กันนะครับ น่าจะเก่าแล้ว <laughs> กดเริ่มต้นเลยแล้วกัน อันนี้คือปุ่มโฮมแบบใหม่นะครับ ก็คือจะ มันจะมีระดับของมันนะครับว่า มันจะไม่ได้กดลงไปจริงๆนะครับผม
ครับ
อ่า สามารถกำหนดได้นะครับ ว่าชอบแบบไหน กดเบา กดหนัก กดหนักมากนะครับผม ผมชอบแบบระดับสองเลยแล้วกันนะครับ ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับผม กดถัดไปครับ การซูมหน้าจอครับ อันนี้เลยครับผม พอเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มันก็จะ อ่า มัน มันจะรีสตาร์ทใหม่นะครับ ให้เรากดใส่รหัสไปครับผม ปุ๊บ อ่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเผลอไว้ตั้ง ไว้ตั้งการซูมหน้าจอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ เมื่อกี้ลืมอธิบายไปนะครับผม การซูมหน้าจอนะครับ ก็คือเราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าถ้าเป็นแบบมาตรฐานอย่างนี้ พวกแอปต่างๆ ไอคอนแอปต่างๆ ก็จะเล็กนะครับผม ส่วนถ้าเป็นแบบซูมมันก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าสายตาสั้นอย่างนี้นะครับ แนะนำแบบซูมเลย ผมขอมาตรฐานแล้วกัน กดตั้งค่าไปครับ ไอโฟน ของท่านก็จะรีสตาร์ทนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่า ครับผม ตบเองนะครับผม
ใครปรบมือขอให้รวยครับ
<laughs> ก็คือแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ซิมการ์ดได้เลย ขออนุญาตใส่ซิมการ์ดแป๊บนึง
อันนี้เป็นการตั้งค่าแบบไม่ต้องใส่ซิมการ์ดนะฮะ
เข็มจิ้มซิมครับที่อยู่ในกล่องของเราครับผม
อย่าไปจิ้มฟันนะครับ
อ่าเอาจิ้มซิม
อ๋อครับผม
ถอดมาครับ นี่ครับ ไอโฟน จะรุ่นเก่าๆจะมีแบบซิมเดียว รุ่นใหม่ก็มีซิมเดียวเหมือนกัน
เอา
แต่ว่ารุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบ eSIM นะครับ ซิมครับผม เอาซิมมาครับ ก็คือใส่ให้ตามล็อกมันนะครับผม อย่างนี้ปุ๊บ อ่า เข้าล็อกพอดีนะครับ ใส่เข้าไปครับ มันก็จะค้นหาสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่บริเวณนี้ก็จะค้นหาสัญญาณว่าเป็นเครือข่ายอะไรเป็นซิมอะไรนะครับผมก็จะขึ้นตรงนี้นะครับอ่ะมาแล้วมันจะขึ้น Seven at Home ก็คือจะเป็นแบบของ True นั่นเอง
ครับ
นี่ครับการใช้งานครับการใช้งานทั่วไปแล้วกัน
ครับ
ง่ายๆครับผมถ้าเราอยากลดแสงอย่างนี้นะครับเราปัดจากข้างบนเอ้ย
ข้างล่างครับ
ข้างล่างขึ้นไปนะครับปุ๊บตัวนี้นะครับตรงนี้ก็คือแสงแสงหน้าจอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมสว่างมากสว่างน้อยอันนี้ก็เป็นเสียงนะครับถ้าไม่อยาก
ระดับเสียง
ถ้าอยากถนอมปุ่มนะครับผมไม่ต้องกดข้างๆก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ
ครับผม
เรากดเข้าไปอย่างนี้นะครับกดสามารถกดหนักๆเข้าไปได้นะครับนี่นะครับ
อ่า
กดเข้ามาในแสงกดพอเรากดหนักๆเข้ามาในแสงนะครับก็จะมีโหมดมืดนี่เปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลย Night Shift ก็คือจะเป็นโหมดถนอมสายตานั่นเอง
ครับผม
สามารถตั้งเวลาได้นะครับว่าจะให้ถึงกี่โมงกี่โมงพอพอเรากดเสร็จเรียบร้อยหน้าจอก็จะเหลืองๆแบบนี้นะครับผมทำให้การเล่นใช้งานกลางคืนนะครับผมสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อไปก็จะเป็นพวก
ครับผม
Wi-Fi Wi-Fi อย่างนี้นะครับ Air ลง AirDrop ต่างๆสามารถควบคุมได้เลยนะครับอ่าไฟฉายไปยังไงกดอย่างนี้กด
ครับ
ไฟฉายกดแบบนี้นะครับอ่าแบตก็จะออกเรียบร้อยเลย
ครับ กลางคืนเนี่ย โอ้โห อันนี้สว่างมาก
ครับผม
ผมใช้ประจำเลยฮะ มันสว่างมาก
อ๋อใช้ทำอะไรครับ
เอ่อ ไปเปิดไฟครับมันไม่เห็น
อ๋อ
ต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟครับ
อีกอย่างหลายคนยังไม่รู้นะครับตรงไฟฉาย
ว่ามีไฟฉายตรงนี้
กดไปปุ๊บหนักๆปุ๊บสามารถกำหนดระดับแสงได้ด้วยนี่
อ่า
สังเกตครับตรงที่ตรงกล่องนะครับ
อ๋อ ผมนี่สว่างตลอดเลย กดหนัก
อ่ากดหนักๆนะครับผมกดค้างไว้นั่นเองเครื่องคิดเลขกดเข้าตรงนี้เรียบร้อยได้เลยนะครับกล้องถ่ายรูปอย่างนี้เป็น shortcut อ่าเรียบร้อยนะครับผมต่อไปครับถ้าอยากโหลดแอปครับผม App Store นั่นเองสีฟ้าๆกดเข้าไปเลยตัว A สีฟ้าๆนะครับอันดับแรกเข้ามาครั้งแรกครับกดไปที่รูปคนนะครับรูปสีฟ้าๆม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินกดไปครับใช้
ๆครับ
Apple ไอ ดี ที่เราสมัครไว้นะครับข้างต้นนะครับขออนุญาตใส่แป๊บนึงนี่นะครับเราใส่รหัสไปนะครับเราก็กดลงชื่อเข้าตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกดเสร็จสิ้นนะครับผมก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะบอกว่า Apple ไอ ดี นี้ยังไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนใน iTunes Store นะครับให้เรากดตรวจสอบไปนะครับสร้าง Apple ไอ ดี ของคุณให้เสร็จนะครับนี่ก็จะเป็นภูมิภาคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขแล้วก็ยอมรับไปแล้วกดถัดไปนะครับ ดังนั้นให้เราถ้าเรามีบัตรเครดิตอยู่ หรือว่า True Wallet นะครับ ให้เรากรอกให้เรียบร้อยนะครับผม ที่ยงที่อยู่นะครับ สังเกตว่าตรงไหน มันบังคับก็ใส่ไปนะครับผม ที่อยู่ก็ใส่ไปเลยครับ อ่ะพอเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นหน้านี้สร้าง Apple ไอ ดี เสร็จแล้วเลยขึ้น Apple ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วกดดำเนินการต่อไป อย่างนี้เราก็สามารถโหลดแอปได้แล้วนะครับผม ลอง Facebook นะถ้าใครจะโหลดนะครับผมก็ search ไปนะครับ ไลน์ อย่างนี้นะครับ กดโหลดไลน์ไปนะครับผม ให้เรากดรับนะครับ อ่า มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า พอมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดติดตั้งไปครับ แล้วก็ใส่รหัส iCloud ของคุณนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยก็รอสักครู่ครับ อ่า พอติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการโหลดแอปต่างๆ นี่เราก็กดโหลดไปครับ ทีละองค์ทีละแอปไปนะครับผม การโหลดแอปก็มีเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็สำหรับรุ่นที่มี ทรี ดี Touch นะครับ เราสามารถกด ทรี ดี Touch แบบนี้ได้นะครับ กดก็คือกดลงไปหนักๆนะครับ นี่ก็จะพีคขึ้นมาอย่างนี้นะครับ การใช้งานกล้องครับผม ขอไปแบบไวๆนิดนึงนะครับ กล้องก็จะมีโหมดจัตุรัสอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พาโนรามานะครับ อ่า มือลั่นไปโดนชัตเตอร์ พาโนรามานะครับ รูปภาพต่างๆ อันนี้ก็เปลี่ยนกล้องนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับ อันนี้เพิ่งเป็น สามสิบ เฟรม เดี๋ยวจะไปตั้งค่าให้ดูนะครับผม อันนี้เป็น slow motion นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น time lapse นี่เลย ใช้งานไม่ยากครับผม ยู ไอ มันใช้งานง่ายนะครับ
ครับ
ออกแบบให้เราใช้งานง่าย อันนี้ก็จะเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Live Photo ก็คือมันจะเก็บเหมือนเก็บเอ่อวิดีโอนะครับผมไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิเวลาที่เรากดค้างนี้มันก็จะ
เก็บความรู้สึก
ให้ อ่าเก็บความรู้สึกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตั้งเวลา อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์นะครับผม พูดไวไปไหม <laughs> จะพูดไวไปไหนเนี่ยนะครับผม นี่ขอไป
ก็ค่อยๆพูดก็ได้
ช้าไปนะครับ การตั้งค่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็เลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะกล้องนะครับ กล้องนะครับ บันทึกวิดีโอได้ที่ สี่ เค ใครอยากถ่าย สี่ เค ก็ถ่ายไป หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับผมกล้องหน้าเราตั้งไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
บันทึกวิดีโอ slow motion นะครับ จะให้มันชัดนะ กี่เฟรม กี่เฟรมอะไรก็ว่าไปนะครับผม รูปแบบครับ อันนี้สำคัญ อันนี้จะบอกทริคให้นะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ซื้อไปถ่ายรูป แล้วสำหรับใครที่จะซื้อไปถ่ายวิดีโอนะครับผม
ครับ
แล้วทีนี้เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows
ครับ
เราลากไฟล์จาก iPhone ลงไปในคอมมันเปิดไม่ได้ ทำยังไงนะครับ
ครับ
มันไม่รองรับไฟล์ประเภทนี้ เรามาดูที่ ไอโฟน ของเราครับ มันจะเขียนว่ารูปแบบนะครับ มาให้เรากดไปที่รูปแบบ ถ้ามันติ๊กถูกอยู่ที่ประสิทธิภาพสูงสุดอย่างนี้นะครับผม ให้เรากดเข้ากันได้มากที่สุดนะครับผม เพียงเท่านี้ครับ คอมพิวเตอร์ของท่านนะครับสำหรับใครที่จะ backup ไฟล์แล้วอยากเปิด
ครับ
แล้วอยากเปิดเล่นใน Windows อย่างนี้อ่า
อืม
ถ้าเครื่อง Mac ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่เข้ากันได้มากที่สุดนะครับ ผมหาวิธีนี้ตั้งนานนะครับผม อ๋อ ถ่ายมาทำไมลากไปโปรแกรมตัดต่อมันตัดไม่ได้ มันเล่นไม่ได้นะครับผม
อืม
เพิ่งมารู้ อ๋อ ตั้งค่าอย่างนี้นี่เองนะครับ อ่า นี่ก็เป็นเส้นตารางครับ เส้นตารางคืออะไรนะครับผม กดเข้าไปที่กล้องครับ มันก็จะขึ้นเส้นตารางแบบนี้ จะช่วยในการถ่ายรูปให้ตรงมากขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อ ดูสวยงาม
มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโหมดกล้องนั่นเองครับ การใช้งานต่างๆทั่วไปลื่นไหลครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับ อ่า ใครอยากโหลดอะไรสำหรับใครที่อยากปิดนะครับผม อยากปิดแอปที่เราเปิดค้างไว้ทำไงกดปุ่มโฮมสองครั้งครับ เรากดลากไปปัดไปปัดไปนะครับผม แถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เครื่องคิดเลขครับ อ่า อยู่ไหนเนาะเครื่องคิดเลข
นั่นคือเลข
เครื่องคิดเลขครับ
ลากจากด้านล่างขึ้น
นี่นะครับ เครื่องคิดเลข ถ้าเราอยากลบตัวเลขทีละตัวทำไงนะครับ กดอย่างนี้ครับผม ปึ๊บ
อ๋อ
ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า อ่า ปุ๊บ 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 อย่างนี้นะครับ มันจะรวดเร็วมากนะครับผม แล้วก็โน้ตครับ โอ้ โน้ตไม่โหลดไว้เสียดายนะครับ
อืม
อ่า โน้ตครับ เข้ามาที่โน้ตครับ เดี๋ยวขอแถมให้อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ เวลาที่เราอยาก undo นะครับผม เราแตะสามครั้งครับ เอานิ้วสามนิ้วนะครับผม ปัดไว้อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการ undo แล้วก็ redo อะทำไมทำไม่ได้วะ อ่า นะครับ ให้เรากดสามนิ้วนะครับ มันจะเป็นการ undo แล้วก็ redo นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับผม สะดวกมากนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ รู้ไว้ก็ดีนะครับผม อ่า นะครับ โอเค สำหรับว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ไอโฟน ก็ออกแบบมาใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจกันนะครับผม
ครับยังไงขอหนึ่งไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้
ครับผม
แล้วก็กดติดตาม เอ็มซ่า Channel
นะครับ
รีวิว นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ใครที่มีเพื่อนอยากแชร์ให้เพื่อนดูก็แชร์ไปได้เลยนะครับผม หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่มีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม หรือว่ามีอะไรที่ทำผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับ
ครับต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ
ผมแอดมินต้นกล้าครับ
ส่วนผมแอดมินบ้างครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ